สายเซียนพระห้ามพลาด วันนี้พูนทรัพย์พามาดูสร้อยคอทรงปล้องที่สามารถห้อยพระได้มากกว่า 1 องค์ แบบนี้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่เส้นแรกเลยค่ะ จะเป็นงานนิลนะคะ ตัวเรือนทองค่ะ นิลของเรานะคะ เป็นนิลแท้จากเมืองกาญค่ะ สีจะดำสนิทนะคะ และมีน้ำหนักขึ้นมือกำลังพอดีค่ะ เป็นการเจียระไนรูปหกเหลี่ยมนะคะ มีเหลี่ยมและมุมที่เท่ากันทั้งเส้นแบบนี้เลยค่ะ ได้นิลเม็ดใหญ่นะคะ ไปเต็มๆรอบเส้นเลยค่ะ และตัวเรือนนะคะยังมีความแข็งแรง ทนทาน สามารถใช้งานได้นานค่ะ เป็นชิ้นงานสร้อยคอที่ทำมาอย่างดีนะคะ ใส่สบายผิวค่ะ ตะขอจะเป็นรูปตัว M ค่ะ และใครที่อยากจะคล้องพระมากกว่า 1 องค์ สามารถแจ้งจำนวนได้เลยนะคะ ทางพูนทรัพย์จะเพิ่มห่วงไปให้ในสร้อยเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวเรือนเงินนะคะ ตัดกับสีดำสนิทของนิลสวยมากๆเลยค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่านิลสีดำสนิทเท่ากันทั้งเส้น และยังมีเหลี่ยมมุมที่เท่ากันด้วยค่ะ และนอกจากงานที่จะได้คุณภาพแล้วนะคะ พูนทรัพย์เรายังมีการรับประกันตลอดอายุการใช้งานค่ะ สามารถส่งกลับมาให้ล้างทำความสะอาดได้ค่ะ และต่อมาใครที่ชอบงานพลอยนะคะ เรามีพลอยสีอื่นๆ ให้ชมกันถึง 2 เส้น ก็คือมรกตกับโกเมนค่ะ สีพลอยสวยสดตลอดเท่ากันทั้งเส้น ตัวเรือนเป็นทองเหมือนกันเลยค่ะ ตัดกับทั้งสองสีต้องบอกเลยว่าสวยมากๆ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อเพิ่มเติมได้ที่หน้าเพจเลยนะคะ เรามีน้องๆแอดมินคอยให้บริการค่ะ ครั้งหน้าเราจะพามาดูสินค้าชิ้นไหนของพูนทรัพย์อีก รอติดตามกันได้เลยนะคะ ถ้าหากใครอยากมาดูสินค้าจริงที่หน้าร้าน สามารถมาได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น 3 ขึ้นลิฟต์มาแล้วร้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ หรือสนใจติดต่อสอบถามสั่งซื้อ สามารถทักข้อความหน้าเพจมาได้เลยนะคะ หรือพิมพ์แอดพูนทรัพย์จิวเวลรี่ตามนี้ที่บ้านเขียวได้เลยค่ะ พูนทรัพย์ยินดีให้บริการขอบคุณค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย